ไสนั่น คันบอกว่าสิไปกินพุ้นกินพี้ ซื้อลูกชิ้นมาให้อาแน่เด้อ
เอากะกูย่านมันบ่กลับ อีห่า มันต้องมีการฝากให้ซื้ออันนั่นซื้ออันนี้
โอ้ แต่มึง
ปกป้องโพ
โอ้ แม่เขาบ่ได้เอิ้นปกป้องดอกยาย
เอา
เขาเอิ้นว่าหวงลูกหวงหลาน แล้วอยากให้ได้ไพร่เฮ็ดหยังเอา
กูอยากให้ได้ดี
เออ ก็เข้าใจไปตามนี้
นั่น คันเขา คันอีผู้สาวนั่นมาใหม่ๆ อันบ่ คันบ่ทันมาทำความฮู้จักเฮา เพิ่นส่องแล้วเด้ เป็นบ่ เฮียนนั่นบ่ สาวเพิ่นบ่ เออ มันสิส่อง
ว่าผู้ใดจะได้มาเป็นหลาน
ก็มันบังเนาะ คนอยาก คนหลายเนาะ เวลาไปเที่ยวงานหมอหลอกหมอลำน่ะ มันยืนกัน มันบ่วัยรุ่นน่ะ มาเฮาก็นั่งสาดเนาะ อุ้ย เพิ่นส่องสายตา อุ้ย อุ้ย มันจับมือ เอ้า นั่นบ่ อีอันนั่นบ่ เพิ่น อู้ เป็น กูก็ยังเป็น เออ อันนี้กูเป็น
มึงอะเป็นหลายกว่ากูอีห่า
เอ้า ก็กูอยู่บ้านนอกเนาะ
โอ้ หวงก็หวงโพด
อุ้ย แฮ่งไปอยู่กรุงเทพฯ อยู่นี่ยังว่าหลานยายได้หายใจแน่ โอ้ อยู่กรุงเทพฯบ่ได้หายใจ ฮู้จักผับบาร์บ่ บ่ฮู้จัก หลานกูก็ใหญ่ มันเปิดโอกาสให้ไป เห็นบ่ นั่น นั่น แถวรามอินทงรามอินทราน่ะ หม่องเที่ยวก็หลายอยู่ใด
เออ แล้วเป็น
กูก็ขี่รถไกล กูบอกนั่น โอ้ ตรงนั้นก็มันน่าเข้านะลูก หลานก็บอก โอ้ เนาะ ว้าว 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 ไป หลานเวลากินเหล้าเมาอยู่บ้าน หลานไปซุมื้อ ไปแต่ปาก หลับตาเอา อยู่ในผับ เปิดเพลงจังซี่ เห็นบ่ อันบลูทูธน้อยๆ เพิ่น เอาบลูทูธใหญ่มาเปิดก็บ่ได้เด้ อยู่ในหมู่บ้าน เดี๋ยวเขาด่า เออ พี่คิม กะทิ บะแก้ว ว่ากูไปเห็นสภาพแล้วกูละโตนน้อง ละโตนหลานกูสู กูสิเว้าให้โด กูบอกว่าขายถิ่มซะบ้านหลังนั่นน่ะ กูบอกหลายเทื่อแล้ว โอ้ จักอีหยัง โอ้ย